รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับลิตาและรายการปักษ์ใต้...ปักหมุด หยุดเวลาทุกๆวันศุกร์นะคะ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 15 นาทีทางช่องททบ 5 แห่งนี้ค่ะ ทุกทริปนะคะลิตาจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์วิถีชุมชนของทางภาคใต้ ซึ่งมีความน่าหลงใหลมากๆทีเดียวค่ะ วันนี้กิจกรรมของลิตาแน่นเอียดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วตามลิตาไปกันเลยค่ะ ทริปนี้เราอยู่ที่เมืองตรังค่ะ จังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่า ถ้ำน้อยใหญ่ รวมไปถึงหมู่เกาะและท้องทะเลสีฟ้าสดใสที่ใครๆก็คงชื่นชอบ จากพื้นที่ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติอันสวยงามแบบนี้ มีอยู่ชุมชนหนึ่งค่ะ ที่เขารวมกลุ่มกันอนุรักษ์ความงดงามให้คงอยู่ไว้ ด้วยการพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เราเดินทางมาถึงชุมชนบ่อหินฟาร์มสเตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่แห่งนี้เนี่ยมีวิถีการใช้ชีวิตแบบธรรมชาติที่น่าสนใจมากๆ และบุคคลที่จะพาเราไปรู้จักกับวิถีชีวิตของที่นี่ นั่นก็คือคุณวิริยาแก่นแก้วค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกเป็นพี่วิได้ไหมคะ
ได้ค่ะน้องลิตา
พี่วิกับน้องลิ จุดเด่นของชุมชนนี้มีอะไรบ้างคะพี่วิ
ค่ะ ชุมชนแห่งนี้นะคะเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยเมื่อปี 2516 นะคะ เป็นรางวัลยอดเยี่ยม ประเภทองค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งได้ส่งเสริมชุมชนทั้งในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะคะ
ค่ะ
ที่บ่อหินแล้วก็พลุกระจูดนะคะ
แล้วอย่างกิจกรรมของที่นี่เลยอะค่ะบ่อหินฟาร์มสเตย์ที่เด่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่วิ
กิจกรรมที่เด่นที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักตอนนี้เริ่มรู้จักในหมู่ของคนไทยเอง แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ที่เดินทางมาในจังหวัดตรังนะคะ ก็คือกิจกรรมการปลูกหญ้าทะเลนะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราจะไปในที่ที่น้ำทะเลลดลงนะคะ ในบางช่วงเขาเรียกว่ากิจกรรมแหวกทะเลปลูกหญ้า
อื
นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างมากนะคะ
ม
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการล่องเรือ
ค่ะ
ชม พื้นที่ป่าชายเลน เดี๋ยวถ้าเกิดคุณน้องนิตาไป
ค่ะ
ล่องเรือไปเนี่ยคิดว่าพี่บรรจงก็จะพาไปที่ บ่อน้ำร้อนเค็มนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นอยู่ในป่าโกงกาง
ค่ะ
ซึ่งถือว่าอยู่กลางทะเล
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอพี่บรรจงกันนะคะพี่
ได้ค่ะค่ะ
ร่วมเดินทางโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พี่บรรจงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมที่มากมายหลากหลายมาก
ครับ
แต่ลิตามีคำถามสงสัยอยู่นิดหนึ่งค่ะพี่บรรจงคะทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าชุมชนบ่อหินฟาร์มสเตย์คะ
ครับ อ๋อมันมีที่มาอย่างนี้ครับคุณลิตาคือที่เนี่ยมันมีบ่อน้ำอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำที่เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ
อืม
แล้วก็รอบๆชุมชนแถวเนี้ยมันไม่มีน้ำที่ดีไว้สำหรับบริโภคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกคนมาใช้น้ำตรงนี้
อืม
รวมทั้งเรือที่เดินทางไปมาที่เนี่ยฮะก็มาใช้น้ำตรงนี้เป็นที่ดื่มกินแล้วเอาไปใช้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเลยเรียกไปเรียกมาเรียกว่าบ่อหินนะครับ
อ๋อชื่อของแถวนี้ก็เลยกลายเป็นบ่อ่หิน
ใช เป็นชุมชนบ่อหิน เป็นชื่อตำบลบ่อหินแล้วปัจจุบัน แล้วก็อีกคำว่าฟาร์มเนี่ยมาจากตัววิถีของเรา เพราะว่าที่นี่เนี่ยเรามีชุมชนของเราเนี่ยมี กิจกรรมอันหนึงก็คือการเลี้ยงปลา
ในกระชัง
ในกระชังนะครับครับผม แล้วก็ส่วนคำว่าสเตย์
คำว่า stay
มาจากที่พัก ที่นี้ก็จะมีที่พักและมีที่ท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ก็คือมี 3 ที่มานำมารวมกันเป็นชื่อชื่อเดียว
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้อง
ข้อสงสัยต่างๆ หมดไปแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยลิตาพร้อมมากแล้ว I am ready shall we go
Yes
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
แล้วนั่งเรือเนี่ย
ครับ
ต้องใช้ระยะเวลาในการท่องเที่ยวทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ปกติแล้วที่นี่เรามีจุดท่องเที่ยวทั้งหมดประมาณ 5 ฐานกิจกรรม
อ๋อ
ใช้เวลาประมาณสัก4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงกับ
4 ชั่วโมง
5 ฐานกิจกรรม
5 ฐานกิจกรรม อันดับแรกเนี่ยเราก็จะไปที่บ่อน้ำเค็มร้อนก่อน
คืออะไรคะ
บ่อน้ำเค็มร้อนก็คือเป็นบ่อน้ำพุเค็มร้อนในทะเลนะครับ
ค่ะ
เวลาน้ำลงเนี่ยน้ำพุมันก็จะโผล่ขึ้นมานะแล้วก็ที่สำคัญน้ำในบ่อน้ำพุเค็มร้อนเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิถึง
อ๋อ ค่ะ
47 องศาฐานที่ 2 ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน
มีอะไรต่อ ค่ะ
ฐานเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นสะพานเดินนะฮะในป่าชายเลนประมาณสัก 1 กิโล
ค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้าไปดูระบบนิเวศของป่าชายเลนตรงนี้ได้ ซึ่งเป็นระบบนิเวศป่าชายเลนที่สมบูรณ์มาก
อ๋อ แล้วอย่างพืชที่เราจะเจอได้ในป่าชายเลนมีอะไรบ้างอะ
ที่นี่จะมีโกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่นะครับและมีตะบูนมีต้นถั่วมีบงแดง
ค่ะ
มีความหลากหลายค่อนข้างสูงครับที่นี่ครับ
ค่ะ แล้วมีกิจกรรมให้เข้าไปปลูกป่าชายเลนแบบนี้ไหมคะ
มีครับมีครับมีครับที่นี่เนี่ยเราเน้นกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์อยู่แล้วนะนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมในเรื่องของการปลูกป่าปลูกหญ้าทะเลนะครับ
ค่ะ อา และกิจกรรมต่อไปล่ะคะ
ครับ กิจกรรมต่อไปเราก็จะไปที่อ่าวบุญคง เราจะได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วไปดูหญ้าทะเล
ค่ะ
นะครับไปดู พวกเพิงผาต่างๆนะฮะเราก็จะมาที่หาดเก็บตะวัน
อา
ส่วนใหญ่แล้วหาดเก็บตะวันเนี่ยเป็นสันทราย
หาดเก็บตะวัน ค่ะ
กลางทะเล เวลาตอนเย็นๆเนี่ย ครับช่วงบ่ายเย็นแล้วเนี่ยพระอาทิตย์จะตกดินที่แหลมลันตาและเราอยู่บริเวณตรงหาดเก็บตะวันเนี่ยที่เป็นสันทรายเนี่ยเรามี
ค่ะ ค่ะ
location ที่เป็น 360 องศา
พาโนรามาเลย
พาโนรามาเลยครับ
สามารถมองเห็นได้โดยรอบแล้วก็เห็นพระอาทิตย์ตกได้ด้วย
โดยรอบ ใช่ครับใช่ครับ
เส้นทางตรงนี้ที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยคือบ่อ
บ่อน้ำเค็มร้อนครับ
น้ำเค็มร้อน
ครับ
เห็นบอกว่าจริงๆเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ 47 องศาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
คือเราสามารถเอาไข่มาต้มได้ไหมคะ
ปกติแล้ว 47 องศาถ้าเป็นไข่นกกระทานี่ต้มได้นะครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึง
ค่ะแต่ถ้าไข่ไก่เนี่ย
ไข่ไก่ก็ยังไม่สุกครับปกติแล้วเนี่ยมันน่าจะอุณหภูมิต้องสูงกว่า
น่าจะไม่สุก
17 องศา นะครับครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือบ่อน้ำเค็มร้อนนะครับบ่อน้ำเค็มร้อนสังเกตว่า
ค่ะ
ตอนนี้จะมีน้ำ ผุดขึ้นมานะฮะแล้วน้ำเนี่ยก็จะเป็นน้ำเค็มนะครับ
ค่ะ อืม
น้ำทะเลเลยนะน้ำใสกริบเลยนะครับใสกริบเลยแล้วก็มี
ค่ะ ใสด้วย อ๋อ
อุณหภูมิอยู่ที่ 47 องศา นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาโคลนเนี่ยครับที่อยู่ด้านนอกเนี่ยครับไปทำเป็นเอาไปตากแดดก่อนนะเสร็จแล้วก็ไปเป็นส่วนผสมในการพอก
ค่ะ ค่ะ
ไข่ทำเป็นไข่เค็มบ่อน้ำเค็มร้อน
ทำไมต้องตากแดดก่อนด้วยอะคะ
คือเป็นกระบวนการในการที่จะ ทำให้โคลนเนี่ย ตากแดดเสร็จแล้วก็ไปตำให้มันละเอียดนะฮะ
ค่ะ
มันละเอียด เนียนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าตากแดดแล้วก็เอาไปพอกมันจะทำให้ติดไข่ได้ดี
อืม
ครับผม
อ๋อ
น้องลิตาคะที่เห็นด้านซ้ายนะคะเขาเรียกว่าอ่าวบุญคงนะคะเป็นสถานที่ที่พี่บรรจงเนี่ยนะคะพาคณะที่มาทำกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
CSR พายเรือแคนูชมบริเวณนี้ค่ะแล้วก็ปลูกหญ้าทะเล
บริเวณนี้ ก็บริเวณนี้เหมือนกันเหรอคะ
นะคะบริเวณนี้เหมือนกันค่ะก็จะเห็นร่องรอยที่พยูนมากินหญ้าทะเลด้วย
อ๋อ
นะคะแล้วที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหาดเก็บตะวันค่ะ
ค่ะ โอ้โห แค่ชื่อ จากที่ได้ฟังได้เกริ่นๆกันมาแล้วพี่ๆทั้งสองคน
ค่ะ
ว่าหาดนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าน้ำขึ้นเราจะไม่มีโอกาสได้เห็น แต่วันนี้โชคดีมากจริงๆ
ใช่ค่ะ เป็นไงคะสวยสมใจไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าไหนๆเราก็มีคนสวยสองคนและคนหล่ออีกหนึ่งคนมาเยือนที่นี่ทั้งที
โอเค
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเซลฟี่กันสักนิดนึงนะคะ
ได้เลย ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูปกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม กลับขึ้นฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมคะทะเลสวยมากหาดทรายขาวมีความสุขสุดๆค่ะว่าแต่พี่บรรจงไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วสิคะเดี๋ยวต้องตามหาก่อนนะคะพี่บรรจงคะ
ครับ
ยู
อยู่ทางนี้ครับครับทาง้นี้ครับ
อยู่ตรงนู น โอ
ครับเชิญนะครับเป็นไงบ้าง
้ ยหาอยู่ตั้งนานมาทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ อ๋อมันเตรียมหญ้าอยู่ครับ
พระเตรียมให้ลิตาทานเหรอคะ
ใช่ไม่ใช่ครับ
อุ๊ย
<laughs> เราเตรียมหญ้าทะเลเดี๋ยวไปปลูกหญ้าทะเลกัน
อุ๊ยท่านผู้ชมคะหญ้าทะเลฟังแล้วน่าสนใจมาก very interesting ค่ะ ว่าแล้วเราไปดูเลยไหม
ครับเราไปดูกันดีกว่าครับอันนี้คือหญ้าทะเลนะฮะหญ้าทะเลที่เราเห็นอยู่เนี่ยคืออายุประมาณ1เดือนอันนี้เราเรียกว่าชะเงาใบยาวหรือว่าหญ้าคาทะเลนะครับ
โอ้ ค่ะ ประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างคะ
ที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นอาหารให้กับพยูนใช่ไหมครับซึ่งเป็นสัตว์ทะเลหายากอันที่สองก็พวกนี้ฮะพวกชะเงาใบยาวพวก
ค่ะ ค่ะ
นี้เนี่ยก็จะเป็น แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเมื่อเราไปฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็มีกิจกรรมอีกอันหนึ่ง
คืออะไรคะ
ก็คือธนาคารปูม้า ก็คือ ชาวบ้านเนี่ยครับเวลาปกติเวลาเขาไปทำประมงเขาจับปูมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันก็ได้ปูที่มีไข่นอกกระดองมา
อ่า
ก็คือชาวบ้านเนี่ยสามารถเอาแม่ปูที่มีไข่นอกกระดองมาฝากไว้กับเราก่อน
ค่ะ อืม
ครับจากพอเราต้องการมันเขี่ยไข่
ค่ะ
ทิ้งไว้ในถังพอรุ่งขึ้นเช้าเนี่ยชาวบ้านก็มาเอาแม่ปูนี้ไปขายต่อ
ค่ะ นอกจากหญ้าทะเลนะคะธนาคารปูม้าที่นี่เนี่ยชื่อของเขาก็คือชุมชนบ่อหินฟาร์มสเตย์ฟาร์มจะเป็นสัตว์อะไรเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะไปค่ะ
เชิญเลยครับ
โอ้โหพี่วีคะทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะคะ
ก็พี่ไปตามหาน้องลิตาตั้งนานไปอยู่ที่ไหนมาคะเนี่ย
อ้าว เมื่อกี้
พี่ก็เลยมารอตรงนี้
ไปธนาคารปูม้ามานะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วบริเวณนี้เนี่ยคือเป็นที่ที่พี่บรรจงบอกว่าเป็นฟาร์ม
ใช่ครับ
ฟาร์มอะไรคะพี่คะ
ตรงนี้เป็นกระชังเลี้ยงปลาครับ
ทำไมถึงเรียกเป็นฟาร์มล่ะคะ
มีลักษณะของการเพาะเลี้ยงเนี่ยปกติแล้วเราก็เรียกว่าฟาร์มนะฮะแต่จริงๆก็คือกระชังเลี้ยงปลา
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
นะฮะตรงนี้เราเลี้ยงปลาเก๋ากับปลากระพงครับแล้วเราก็มีเลี้ยงหอยนางรมบางส่วน
เพราะอะไรถึง โห
ด้วยนะครับ
อยู่แถวไหนคะหอยนางรม
หอยนางรมเนี่ยเราเลี้ยงแบบคอนโดนะฮะอยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง
ค่ะ อ๋อเขาจะอยู่ข้างล่างกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกพันธุ์ปลาอยู่2ชนิดนี้ล่ะคะ
พันธุ์ปลา2ชนิดเนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจ นะฮะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยชอบทาน
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะปลาเก๋าเนี่ย จะเป็นปลาที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะส่งออกด้วยนะครับแล้วก็ส่วนปลากระพงก็คือเป็นปลาเศรษฐกิจที่บริโภคภายในประเทศซะส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระชังปลาหรือว่าฟาร์มปลาแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ครับ ใช่ครับ
สนุกกับการท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศและสำรวจธรรมชาติแบบ Eco Tourism อีกด้วยนะคะ และได้รับความรู้ดีๆกับชีวิตริมเลของชาวตรังอีกด้วยค่ะ ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครค่ะ หากท่านผู้ชมมีเวลานะคะ อย่าลืมหาทริปมาท่องเที่ยวปักษ์ใต้ของเราค่ะ ปักหมุด หยุดเวลากับปักษ์ใต้ของเราที่นี่สวยไม่แพ้ที่ใดของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะ ท่านผู้ช่วยวิริยา และประธานบ่อหินฟาร์มสเตย์ของเรานะคะ พี่บรรจงขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ทั้งสองท่านนะคะ สละเวลาพาลิตาทัวร์แบบ Eco Tourism เลยล่ะค่ะ และพบกับลิตาได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันศุกร์ค่ะ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 15 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะ วันนี้ลิตาลาไปก่อนนะคะ See you again and goodbye สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และบุคคลที่จะพาเราไปรู้จักกับวิถีชีวิตของที่นี่ นั่นก็คือคุณวิริยะแก่นแก้วค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วิริยะอุ๊ยขอโทษค่ะ เอาไงคะ <laughs> Yes.
ตอนนี้กิจกรรมเราพร้อม
อ๋อ I am อ๋อ ตอนนี้พร้อมกับกิจกรรม
ย้อนไปนิดนึงก็แล้วกัน